มาหวัดดีเบิง
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมื้อนี้คือได้ใส่เสื้องามแท้ค่ะ ฮะ อย่าไปอย่าไปมา
ป้าแม่ได้หลังใหญ่ไงคะผู้ใดคะ
อย่าไปมาเบิ่งน่ะบักตูมตามน่ะมันสิกัด ผู้ใดซื้อมาให้ขยี้ใบนี่
แม่ค่ะ
งามบ่ ถือใจบ่ บอกพี่จ้อยไปเปิดไฟ
ไปใจ ใจดิ แม่เขาไปเล่นเขาไปเล่นหน้าบ้านเลยบ่
บอ หน้าบ้านมันสกปรก ขยี้ใบขยี้ใบวะซาน
มาทางนี้
เอ้ารถผู้ใดน่ะ
รถรถ
รถไผ
รถไม่อ่อน
รถมิเงี้ยอ่อน มาเบิงมาเบิงไว้รุ่นขยี้ใบวะนะ
เฮ็ดหยังน่ะ
<laughs>
เฮ็ดหยัง
พาไปซื้อเสียสีฟ้าเมื่อวานน่ะ
เอาจัดเอาสิวัดเนี่ย
บ่ จัดมืออนบ่ได้เสื้อสีฟ้าดอกแลนไปใส่เสื้อมูนี่ก่อน
อันนี้ก็สีฟ้ากันแหละเนาะล่ะ เห็นปะ
เงี้ย
เห็น
ตัวไม่รู้ค่ะ
มีรูปภาพ
ก็ได้เทั้งอันเสื้อสีฟ้าดัว เด็กน้อยหลายหลายแลนไปใส่เสื้อมูนี่ ที่แมนมันฮิตคักฮิตแน่สันดอก
นี่จักนี่สิเดี๋ยวเบิ่งมันอ่านทางไหนเบิ่งแนวอ่านอ่านมัน
ให้ให้ไม่เงี้ยอ่อนอ่านเบิ่ง
หาบ้างไหน ขยี้อย่าง
ขยี้ใบ
ขยี้ใบใส่ใบหูติขยี้ใบหูขยี้ใบหูขยี้ใบหู
<laughs> ไปยี่แหมไปแม่
ไม่ใช่เพศเอิ้นหรอก
<laughs>
ตอนพ่อใหญ่นั่นนั่น
เออ
กินลืมกินข้าวพะนะท้องแสบท้องพะนะ
อืม
อันเบิกเคลียร์แต่โทรศัพท์จนว่าบ่ายสอง ลืมกินข้าวเที่ยง เอาเจ้ากินยาเจ้าคือก็กิน
ในบลักน้องพิมพ์
กะยา
ลืม
ในหลังนี้ใหญ่
บ่แม่นลืมดอกอันเพิ่นพะนะเนี่ยโทรศัพท์เคลียร์โทรศัพท์เพิ่น
<laughs> เออ
ผู้ใดสิไปเป็นผู้ใดไปเป็นแม่ใหายมื่น
เดี๋ยวมาเนี่ย แม่ละ
นี่ล่ะ
เดี๋ยวมาไหนน้ำมากินแน่
ออกมาออกมาออกมา
เดี๋ยวมาไหนน้ำมากิน
มียุงบ่ท่านเนี่ย
โอ้ยบ่อืดยามใดเขาสิมาพ่น
ไปใส่ ไปใส่
น้ำเป็นไข่เลือด
ถ้าคนบ่เป็นเลือดไข้เลือดออกมันก็บ่มาพ่นเออ
น้ำเป็นไข่เลือดออก ยังเป็นไข่เลือดออกเวลาเนาะพี่
แม่น
เขาไปประชุมวางไหนพวกมึง
จัก
ฝากไปเงินไปกูไปหาร้อย
มาล่ะมามา
ไปกลุ่มไปให้แล้วก็แล้วสามเขาก็เรียวแล้วก็ไปวะ
กินข้าวก็ยังมันนี่ ฮะ โอ้วัยรุ่นขยี้ใบว่าซ่านวัยรุ่นดูใบว่าซ่าน ดูใบหยังล่ะ ฮะ ดูใบหยังจ้าดูใบหยัง ฮะ เอาบอกแม่มาทายเหรอบ่บ่นี่แม่บ่ทายนะ มื้ออื่นสิไปหยังก็ว่าเว้าเว้าให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังเด้อ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน หาเบิ่ง เอฟ ซี ถ้ารอชมเด้อจ้า
แม่ไปถ่ายคลิปเด้อ
จ้าบอก เอฟ ซี รอเบิ่ง
เนี่ยว่ารักของทิพย์เนี่ยรักนี่ใหญ่
กะสร้างจ้า
กับช่าง
เนี่ยรักนี่ใหญ่
เอ๊ะ
น้องพิมพ์มีคนหลากหลายแล้ว
มีคนหลากหลายแล้ว
นี่รักนี่ใหญ่
มีมีแต่คนหลักน้องพิมพ์พร้อม
มีคนหลักน้องพิมพ์พร้อม
รักก็รักไปสิล่ะ
ไปยีแฮมบ่มีคนหลักมีใหญ่กับบ่หลัก พี่มี่
จ้า
เงยหน้าดูสิ
อะไรก็ร่างผู้เสื้อให้แม่อยู่
โอ้กำลังผูกเสื้อให้แม่เหรอพอแล้วลูก
นี่
ไม่เอาจ้ะ ถือใจว่าเสือนี่ถือใจว่า
ใจ
ไอ้เบิ้งเอาไหมเพิ่นเบิ้งดู วัยรุ่นขยี้ใบว่าซ่าน สวยว่าจ้า พี่กับน้อง อีกคนได้สีดำ
โอ้หยัง
โอวัลติน
อยากกินอยากกิน
ให้น้องซิมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไหม
กินกับพี่
โกโก้
อร่อยไหม
อะไรจ้าโกโก้ ขอชิมโกโก้ขอชิมโกโก้
ซื้อโกโก้มา
ข้างหลัง
แบ่งกันกิน ไม่สีสวกตาน้องเด้พี่คิว
ลูกนึงลูกนึงพี่คิวลูกนึง
<laughs>
เอาไปเพื่อนลูกนึง
เอา พี่ไม่ชอบลูกกับพี่
ชอบลูกสิ้นแดง
เว้ย เอ๊ะ
ไอ้เบื้องของพี่คิวอ่ะของพี่คิวอะไรเนี่ย ไหนดูซิ ขยี้ใบวัยรุ่นนิยมใบหันไหมข้างหลัง นี่ยังเนี่ยขยี้ใบ วัยรุ่นนิยมใบวะซ่านของน้องพิมพ์วัยรุ่นนี่ยังดูใบ
น้องเพิ่งจะไปดูแม่แม่นั่นดิ ดูโยมขึ้นหลัง
ใบหยังล่ะดูใบ
แบบนี้ ดูมันไหน
อ่า มาให้เบิ่งว่าเด็กน้อยฮิตขนาดใด วัยรุ่นดูไบ วัยรุ่นขยี้ใบ วัยรุ่นดูไบ อันนี้วัยรุ่นนิยมใบว่าสั่น
นิยมคืออะไร
อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel นี่เด้อค่ะ เอา
บ๊าย
มาให้เด็กน้อยเบิ่งชมจ้า